กำลังคิดอยู่ว่า จะเอาตะเกียงอะสมัยก่อนของปู่กับย่า ที่นี่เขาก็ไม่มีไฟนะ สมัยเก่าแก่เขา เขาก็ใช้อ่า น้ำมัน นี่เขาก็หมุนไส้มันขึ้นมา อันนี้เนี่ยมันต้องใช้น้ำมัน แต่เผอิญว่า มันสวยอะ ปู่กับย่าบอกว่าไม่เคยใช้ แฟนเอา เอาตัวนี้ออกเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็จะเอาเทียนลงใส่ ลองดูว่าแกจะทำได้ไหม เราก็เอาไส้มันออกอะค่ะ เคยลองเอาน้ำมันใส่แล้ว มันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่มันสมัยมันเปลี่ยนเนาะ ก็เลยจะเอามาใช้เทียน เพราะชอบจุดเทียนมาก ไม่ค่อยเปิดไฟ อยากเอาไปใช้ที่ระเบียงบ้าน ก็จะเอาอันนี้ใส่ โอ้ยโอ้ย เอาหมุนลงดีกว่า ลองให้กลองลองดู แล้วเอาเทียนนี้ใส่แล้วก็จุดเทียนมันก็น่าจะดีนะ อันนี้ไม่ใช่แก้วนะ มันเป็นคล้ายๆ ไม่แตกนะคะ ถ้าไม่ มันไม่หนักเบาๆอ่ะ อยากเอาเทียนวางตรงนี้ ลองนะว่าเอาเทียนวางตรงนี้มันจะเป็นยังไง มันจะสวยไหม เอ่อ ก็สวยแต่ว่ามัน ต้องเอาตัวข้างในนั่น ท่านกำลังคิดอยู่ค่ะ
Så sätter vi. Jävla bra.
เอาอันนี้ออก ดูอยู่ค่ะ ท่านดูอยู่ค่ะ บอกว่าเธอทำได้ไหม ฉันอยากเอากลับบ้าน เอาไปใช้ ของเก่าปู่ย่า
Ja just det, så där går det att göra. Det är ju smart.
ลองดูว่าแกจะทำได้ไหมคะ แกหาเครื่องมือแกแล้ว อ่า นางได้เวลาพิจารณาแล้วจ้ะ ว่านางจะทำอะไร Perfect. ว้าว ดีมากเลย